กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง SeMikaEn นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน Blue Archive เนื้อเรื่องสายใยนะครับผม 8:40 แล้ว <laughs> ช้าหน่อยขออภัยด้วย หลายคนถามพี่รู้ได้ไงไอ้เหี้ยหลายคนถามเอ้ยพี่ 8:40 อะไร38แต่ในการนาฬิกาข้อมือคืนแล้ว <laughs> หลังจากอนาธานหายไป <laughs> พูดทำไม มันไม่เกี่ยวกันเลย ครับวันนี้ก็ มาอีกครั้งก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง SeMikaEn นะครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน Blue Archive ในเรื่องสายใยวันนี้ผมก็จะมาเล่นในเรื่องสายใยของไหนๆก็ไหนๆละ <laughs> เดคา2มาแล้วเดคา1กูยังไม่ได้รีเมคเลย <laughs> โอ้แย่ อ่ะเพื่อการเสียเวลาครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเนื้อเรื่องสายใยของ ศิริคิวทอสนะฮะ พูดแค่นี้ก็น่าจะออกกันทั้งบ้านละมั้งประเด็นอ่ะศิริคิวทอสอ่ะประเด็นอ่ะ มัน อุ้ยมาหาสัว เดี๋ยวดูก่อนซิเนื้อเรื่องสายใยของศิริคิวทอสของเราอลิสือแล้วเนี่ย เท่าไหร่ นี่นะฮะส่วนใหญ่ของผมมาแม่ง14 15แม่งเฟี้ยวก็ผมมันเฟี้ยว ซอลกอเซริกะ ฮานาโกโอฮานาโกเกะ แต่ยังมาเกคูนี่ไงอลิสือ10นะฮะยังไงยังไงกูก็ได้เชื่อผม มาไม่การเสียเวลาครับ คุณครูคะตอนนี้อลิสือออกผจญภัยแล้วค่ะได้ยินมาว่าไปล่า monster เพื่อ up level แถวแถวใกล้ๆเมืองเริ่มต้นนะคะช่วยอวยพรให้หนูโชคดีด้วยนะคะผจญภัยเหรอ ในเรื่องสายใยอลิสือ quest จุดเริ่มต้นของการผจญภัย ไหนๆก็ไหนๆเดคา2มาแล้วก็เล่นในเรื่องสายใยของอลิสือไปเลยแล้วกัน คุณครูรู้สึกกังวลแบบไม่รู้สาเหตุเลยไปที่ถนนแถวมิเลเนียม อาริสึ ก็ได้พบกับอาริสึที่เดินอยู่ตรงถนนตรงนั้นพอดี คุณครู คงเป็นห่วงเลยมาหา ปามปาราปาม เอ๋ อะไร คุณครูเข้าร่วมปาร์ตี้แล้วสินะในที่สุดผู้กล้าก็มีสหายแล้วหนูปีปาร์ตี้แล้วค่ะ เอ๊ะผู้กล้านี่ตำแหน่งเหรอ <laughs> แม้ว่าคุณครูจะไม่ได้ช่วยอะไร ไม่มีอาวุธและมีค่า1 HP ด้วย <laughs> ไม่มีอาวุธได้ไงลูกครูมี HK416 ไม่มีอาวุธได้ไงครูมี HK416 เลยนะ ถึงอย่างนั้นก็ไม่เป็นไรคือคุณครูจะไม่ได้มีไปไม่มีประโยชน์ในการไม่มีประโยชน์ได้ไงอย่างน้อยครูก็มีประโยชน์สิ <laughs> ครูมีอยู่แล้วลูก HK416 ให้คุณได้ใช้บ้าง แต่ทำหน้าที่ในการช่วยเหลือสหายก็ได้ดีอะ เช Here we go again แปลว่าไปสายสนับสนุนสินะ ไม่ใช่อะค่ะ เป็นมาสคอต กูไม่ได้ช่วยอะไรในการต่อสู้เลย แต่อยู่ในปาร์ตี้เพื่อให้มีอารมณ์ดี แต่ถึงอย่างนั้นก็มีความสามารถโดดเด่นสินะ ไม่มีหรอกค่ะ ก็แค่ทำให้อารมณ์ดีเฉยๆ แต่หนูคิดว่านี่เป็นความสามารถที่ยอดเยี่ยมมากของคุณครูเลยนะ หลักฐาน คือตอนนี้อลิสึอารมณ์โดอารมณ์ทุยอารมณ์ดีขึ้นมาแล้วค่ะ การทำให้สมาชิกปาร์ตี้มีความสุขไม่ใช่ว่าใครก็ทำได้นะคะ เพราะแบบนี้มันถึงสุดยอดมากๆเลยค่ะ คุณครูยอดเยี่ยมมากเลย ขอบใจนะ ลงชื่อปาร์ตี้เสร็จแล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลาออกผจญภัยแล้ว นับแต่นี้ไว้ไม่ว่าจะเจออะไร ก็แค่เดินหน้าต่อไปอะค่ะ นึกถึงเนื้อเรื่องอะไรวะ ลำนำดอกไม้จากกลอะนึกถึงเลยประเด็นเวลานางหลับตาอลิสึนึกถึงเลยแบบเนื้อเรื่องหลักอะ และคุณคงน่าจะยังไม่ดูโอ้ยสมัยตั้งแต่ผมยังทำช่องใหม่ๆเลยประเด็นอะ แบบไม่รู้เรื่องไม่รู้ราวเลย <laughs> ใช่ค่ะ ก่อนอื่นก็เดินหน้า การเผชิญภัยของผู้กล้าเริ่มต้นเดินหน้าค่ะ ก็ไปแบบชิวๆดีกว่า อลิสึถือเร็วกัน หรือจะสู้ <laughs> ยิงทีไม่ปิว แรงดีดน่าจะแบบ 3,000 ล้านนิวตัน คุณครูกะเดินเล่นกับอลิสึที่ดูตื่นเต้นแปลกๆเรื่องสายใยก็จบง่ายอยู่นะ ถ้ายาวก็ไม่รู้จะเอาเวลาไหนไปเล่นต่ออีก การผจญภัยวันนี้ผ่านไปอย่างราบรื่นเลยอะค่ะ คราวหน้ามาลงตี้ด้วยกันไหมคะ อุ้ย ตัวครูเป็นตัวนำโชคจะขาดไปได้ไงเรา ก็คงประมาณนั้นอ่ะ อันนี้ฉีสนุกมากตอนที่ไปเผชิญภัยกับคุณครู อู้ว้าวเฮ้ย มีอยู่ ไม่ใช่ เอาง่ายๆนะเมื่อก่อนอ่ะ ผมนี่คือแบบ <laughs> ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อขนาดแชทของยูคาริยังต้องออกแล้วเข้าเกมใหม่ <laughs> หลายคนคงน่าจะรู้แล้วล่ะ คลิปแรกของผมตอนที่เล่นบัวไคกับเกมนี้ครบรอบ1ปีแล้วไอดีนี้ก็ถือว่าครบรอบ1ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อยากจะย้อนรอยอยู่เหมือนกันนะ ลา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 อลิสือ up level แล้วค่ะ ตอนนี้อลิสือแข็งแกร่งกว่าเมื่อวาน อุ้ย ยินดีด้วย level up แล้ววะ <laughs> คุณครูต้องพยายามนะคะเลเวลยังไม่ขึ้นมาเลย หนูว่าจะไปเผชิญภัยอีกครั้งนะคะ คราวนี้ต้องมาตุ้ยมาตี้ด้วยกันไหมคะ ได้สิมาเลยมายุย <laughs> ค่ะเดี๋ยวหนูจะรอ อาริสึ quest มุ่งสู่ตำนาน ตำนานอะไร ตำแหน่งอยู่ไม่นานตำนานตลอดไปพามพามพาม วันนี้เป็นวันที่เหมาะสมต่อการออกเดินทางของการผจญภัยเลยนะคะ อันนี้ชื่อได้ปลดล็อกฟังก์ชันเพิ่มเพราะ level up อย่างเช่น เก็บ item เก็บ item ในที่นี้ของนางหมายถึงคงน่าจะหมายถึงเก็บอะไรสักอย่างในแหละมั้งประเด็นอ่ะ ด้วยความที่ว่านางเป็นหุ่นยนต์แล้วทีนี้เว้ยคือแบบระบบปฏิบัติการ item อ่ะก็เลยพูดจาและใครอยากรู้ลองไปดูในเรื่อง ลำนำดอกไม้จากกล part แรก <laughs> นั่นแหละต้นเหตุเลย หนูจะแสดงให้ดู เก็บ item ที่ว่าอย่าบอกนะว่าคืออะไร อาริสึทำอะไรอ่ะ ปกติแล้วถ้าแบบนี้จะได้ item นี้นะคะ มันประโยคข้างบนมาบอกว่าเตะถังขยะใช่ไหม เอาเหอะ ไม่ต้องไปสื่อสารหุ่นยนต์หุ่นยนต์ไม่รู้เรื่อง AI มัน <laughs> คุณครูไม่รู้หรอคะ นี่เป็นความรู้รอบตัวเลยนะ ในเกม RPG ที่เราไปเล่นครั้งก่อน เกมเลื่อนฉากไปข้างๆ ก็เคยเล่นเมื่อนานมาแล้วก็มีอ่ะอาเจอเทพฟูในกองขยะ ดูนี่สิคุณครูเจอแฮมเบอร์เกอร์ที่ใครสักคนกินทิ้งไว้ เดี๋ยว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 ถ้ากินอันนั้นแล้ว HP จะลดลง อย่างนั้นเหรอคะ มันจะทำให้เจ็บตัวเกิดเดิมทีนะอลิชื่อไม่อยากบาดเจ็บ ทีนี้เราใช้เวทซึมฟื้นฟูสุ่มสี่สุ่มห้าก็ไม่ได้ <laughs> ถ้างั้นก็มาเดินหน้ากันต่อ เดินเลยดีกว่า วันนี้อลิชื่ออยากไปที่ที่ไม่ได้ไปในเวลาปกติ คุณครูต้องมาด้วยกันนะคะ ปล่อยให้เดินคนเดียวไม่ได้ <laughs> ปล่อยให้อลิสึเดินคนเดียวไม่ได้จริงๆเดี๋ยวก็ทำอะไรไปทั่ว ถ้างั้นก็ออกเดินทางเลยค่ะ อลิสึ นึกถึงวันวุ่นๆวัยรุ่นคิวทอนเลย มาถึงที่นี่ซะแล้วอะค่ะ น่าจะหลงอ่ะ นี่คือที่ไหนเหรอคะ ที่แบบนี้ไม่มีแต่พวกนักเลง เจอเหยื่อแล้ว ว้าฮ่าฮ่า พูดไม่ทันขาดคำเลยมึงโชคดีจริงเจอพวกกระเป๋านั้นที่เป็นแบบนี้ ส่งมาให้เงินไม่งั้นได้เจอดี เข้าใจแล้วค่ะ เดินเล่นอยู่ก็มีพวก monster มาโจมตีสินะ หืมนั่นมันอาวุธเหรอ ถ้าอย่างนั้นแล้ว ฉันจะทำให้เต็มที่อลิสึ ไม่ต้อง จัดการเลยลูกลำแสงทำลายล้าง และสิ่งที่ตามมาคือความชิบหายวายป่วงนั่นเอง <laughs> พวกนักเลงกลิ้งไปกับพื้นเหมือนขวดน้ำ เหมือนขวดน้ำดื่มขวดน้ำที่บุบบูบี้ แปลกจังครับคุณครู monster ล้มลงแล้วแต่ EXP ของฉันไม่เพิ่มเลย แล้วก็ไม่ได้รางวัลด้วย เหรียญทองน่าจะเป็นระบบเก็บเองหรือเปล่านะ อาริสึหยุดก่อน <laughs> อาริสึหยุดก่อนลูก <laughs> อาริสึหยุดก่อน คุณครูจัดการไม่ให้อาริสึหยิบกระเป๋าตังค์ของพวกแยงกี้สาวที่ล้มไว้ได้ <laughs> นางจะเป็นชิโรโกะ <laughs> ชิโรโกะ1 EA ชิโรโกะ1 EA อาริสึทำได้หลายอย่างไม่ดีเลยสร้างภาระให้ทุกคนแถมยังถูกสภานักเรียนบ่นจนหูชาแบบนี้อาริสึคงเริ่มเผชิญภัยสักระยะแล้วละมั้ง เว้นระยะก็ดีละมั้งลูก <laughs> สงสารสงสารด้วยความที่ว่าอลิสึไม่รู้เรื่อง หนูมีเวลาว่างแล้วค่ะ คราวนี้หนูว่าจะลองเล่นเกมใหม่ที่มีคนแนะนำมาให้ ยืมเกมพกพามาแล้วมานั่งเล่นอยู่ในคาเฟ่ดูอ่ะ สู้ๆ การเลือกของอลิสึ โอ้เพลง ทำไมมันดูชิวๆ อลิสึนั่งกดโทรศัพท์อย่างตั้งใจที่มุมหนึ่งของคาเฟ่ กำลังมีสมาธิจดจ่อกับหน้าจอจนไม่รู้ว่าใครเดินมาใกล้ๆ เล่นเกมอะไรอยู่ลูก FPS เปล่า อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณครูเกมนี้กำลังเป็นที่นิยมในโรงเรียนช่วงนี้อยู่เลย แต่มันยากมากด้วย ควรเลือกอันไหนดีอ่ะไอ้อะไรสื่อต้องตัดสินใจเลือกเลยยากแบบนี้มันยากนะ เกมอะไรอ่ะ บัวใครเหรอเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ตัวเอกเป็นองค์ชายที่สองแห่งอาณาจักรโคมาติ ชื่อว่าองค์ชายขนดกอ่ะ ขนหน้าอกที่ขึ้นโดกบนกล้ามหน้าอกทำให้องค์ชายดูเสน่ห์ในอาณา นี่มันเกมชายชาตรี ราชาในอาณาจักรค่อนข้างจะกล้า ข้างแข่งขันกันดุเดือดเพื่อให้ได้ตัวองค์ชายขนดก ตอนนี้เหลือแค่จักรพรรดิหนวดกับจักรพรรดิโป้งเหน่ง องค์ชายขนดกต้องเลือกใครถึงจะมีความสุขระหว่างจักรพรรดิหนวดกับจักรพรรดิหัวล้าน ใครทำให้องค์ชายมีความสุขได้อันนี้สื่อเลือกยากจังเลย จักรพรรดิหนุ่มมีงานเด็กเคยไป เดี๋ยว เขาก็ แปลกไปงานนี้ กูว่าไม่ใช่แล้ว อ่านไปอ่านมากูว่าเริ่มแปลก จักรพรรดิโป้งเหน่งมีรุ่นหนุ่มร่วมงานที่สุดเคยโลกที่เคยชนะเทศกาลกล้ามเนื้อหลายครั้งสามารถขยายกล้ามเนื้อหน้าอกและขยับหน้าอกให้เจ้าใครให้เด่นขึ้นยิ่งได้ เอ๊ะเกมนั้นมันโอเคใช่ไหมลูก รู้สึกว่ากูจะอ่านยิ่งอ่านยิ่งเปลี่ยน ไม่ว่าเลือกทางไหนตัวอีกก็น่าจะมีความสุขทีนี้เริ่มมาข้อทั้งข้อดีข้อเสียเป็นปัญหาที่ยากมากเลย ครูช่วยไม่ได้แต่ส่งกันไล่กันส่งกำลังใจให้ ขอบคุณมากเลยครับครูเลือกนะอาริสึต้องเลือกเอง กดหน้าอกหรือว่าวิ่งเปลือยหนวดหรือหัวล้าน ดูน่าจะเป็นเกมที่อันตราย <laughs> กูอ่านกูยัง ฮะ เกมอะไรของมันอาริสึค้นหาเว็บไซต์วางกลยุทธ์อยู่พักหนึ่งแล้วยิ่งกลุ้มใจ อาริสึว่าเจอทางออกแล้วค่ะจะกลับไปที่โรงเรียนลองทำดู พูดเสร็จอาริสึก็กลับไปที่โรงเรียนด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความสุข กลับไปทำอะไร เจอเนื้อเรื่องตอนจบแบบใหม่ของราชาหนวดกับราชาป้องเหน่งที่ถูกซ่อนไว้แล้วค่ะแต่ว่าได้ยินมาว่าตรวจพบซอฟต์แวร์ผิดกฎหมายก็จัดชมรมเซมินา มาแล้วก็เอาเกมไปก่อนที่ฉันจะเล่นจบ เป็นโปรแกรมที่ทำให้ไม่เซ็นเซอร์ภาพที่อะไรวะ อ่านก่อนดิ เป็นพวกโปรแกรมที่ทำให้ไม่เซ็นเซอร์ภาพที่ห้ามเผยแพร่แบบผิดกฎหมายแปลมาขายว่ายังไงคะไม่มีใครบอกแบบฉันเลย ในโลกใบนี้มันมีเรื่องที่ไม่ควรรู้อยู่อ่ะ งั้นเหรอถึงอันนี้ชื่อไม่ค่อยเข้าใจแต่ก็รับได้ขอบคุณที่บอกนะคะคุณครูพยายามเข้า <laughs> หนูจะพยายามค่ะ ด้วยความที่อย่างที่ผมว่าไปหุ่นยนต์มันไม่รู้เรื่อง คุณครูคะคุณครูพอรู้เรื่องเกี่ยวกับเจ้าเหมียวบ้างหรือเปล่าคะอลิชื่อไม่ค่อยรู้เลยเจ้าเหมียววิ่งได้เร็วมากเธอร้องเมียวเมียวด้วยเลยค่ะมีวิธีให้สนิทกับแมวไหมคะ แมวอะเหรอ น้องเหมียวกับอลิสึ ทำไมไปดู <laughs> เพลงอีกอะ ย่านการค้าชานเมืองมิเลเนียมอลิสึกำลังเหมือนมองไปทำด้านบนของย่านการค้าเอ้ยมองอะไรอะ สวัสดีตอนบ่ายค่ะคุณครูอลิสึมองแมวอยู่ แมว ตัวหนึ่งพองขนอยู่ตรงราวบันไดชั้นสองก็ย่านการค้ามาดูเราแวงอลิสึ มันมองอลิสึแล้วโมโหว่าอลิสึไม่ได้ทำอะไรผิดเลยแมวเกลียดอลิสึเหรอคะทั้งเมื่อวานซืนทั้งเมื่อวานก่อนมันโมโหมากแล้วก็จากไปอลิสึอยากจับแมวแต่มันไม่ยอม รู้แล้วรู้อยู่แล้วเลยเอานี่มานี่ไงขนมแมวเลีย <laughs> นี่เหรอคะคุณครู มันเป็นไอเทมเพื่อความสนิทสนมของแมวเหรอคะคุณครูรู้วิธีเอาชนะใจแมวใช่ไหมอะคะ เดี๋ยวคอยดูแล้วก่อน แมวใช่ไหม แมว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 ฟา ขนมใช้ไม่ได้ มันโมโหอีกแล้วอ่ะเลิกที่มันผิดแน่ๆเลยต่อไปห้ามแกล้งแมวเดี๋ยวคะถึงแม้จะเสียดายพอแค่นี้เถอะค่ะ main ending แล้ว ขอโทษนะคะคุณแมวไม่ได้ทำเรื่องร้ายคุณมานี่สิยะคุณครู น่าเสียดายช่วยไม่ได้ เมียว เมียวกระโดดมาอยู่ตรงหน้าอลิสึแล้วอ่ะ เมียว มันระแวงอลิสึอยู่แต่ไม่ดูโกรธอ่ะ จับมันไม่เป็นไรหรอ อย่างนั้นเหรอคะ ไหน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  วาย เรียบร้อยฮะ <laughs> ทั้งอุ่นทั้งนุ่มเลยแมวรู้สึกแบบนี้นี่เอง วายแล้วแมวก็หายไปในซอยอีกฟากหนึ่ง ไปซะแล้วล่ะนะ แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกค่ะ quest วันนี้คือจับคุณแมวสำเร็จอลิสีได้ EXP เพิ่มขึ้นแล้ววันนี้เติบโตขึ้นอีกแล้วอะค่ะ ดี <laughs> สั้นๆแต่ได้ใจความดี ถึงจะเสียดายถึงไม่ได้กินขนมถึงมันจะไม่กินขนมที่คุณครูมาแต่ก็เถอะ นี่คือของที่คุณครูเตรียมมาให้อลิสึเหรอคะ ก็ไม่เชิงอ่ะมันเป็น item เฉพาะตัวเฉพาะด้านนะ ถึงคุณครูจะแกล้งทำแต่ก็เข้าใจอะนะ ถึงคุณครูจะเป็นคนอ่อนโยนเลยทิ้งอลิสึไว้คนเดียวไม่ได้ในนี่นะอลิสึรู้ทุกอย่าง เวลาจับแมวนะครับคนดู ถ้าแมวดุอย่าไปจับ คุณครูกลับไปที่โรงเรียนเพราะกับคุยเรื่องแมวอย่างกับอลิสึอยากออกรถ ทันใน คุยเข้าปากเข้าคอสิท่า ตอนสุดท้ายได้ยัง <laughs> วันนี้อลิสึอยู่ที่ชมรมคนเดียวอ่ะรู้สึกเบื่อเลยอยากเล่นกับคุณครูมาเล่นด้วยกันสิ รู้สึกว่า part นี้จะรู้สึกว่า เรื่องสายใยนี้จะใช้ sound ประกอบเปลืองหน่อยนะคนดู เข้าใจแล้วเดี๋ยวแวะเข้าไปหา ค่ะขอบคุณค่ะ แล้วหนูจะรอนะคะ เฮลเย่เวทมนต์ของอาริสึ อยู่คนเดียว อยู่คนเดียวมันไม่เหงาแล้วลูก หวัดดีตอนเย็นคุณครูหนูเล่นเกมอยู่คนเดียวเล่นเกมอะไรเกม RPG คลาสสิก ว่าไปแล้ว เกม RPG สนุกสุดเลยค่ะเกมอื่นก็สนุกแต่ RPG เหมือนที่พักใจของอลิสึ Sword and Magic เหรอใช่เกมที่จะ RPG มีเรื่องโรแมนต์ที่มีอยู่จริงด้วยนี่ คุณครูคิดว่าอย่างนั้นเหรอคะ ขยับแป๊บหนึ่งอลิสึไม่เคยคิดอย่างนั้น สายใยละ โอ้ ไอ โอ้ว้าวเดี๋ยวจะโอ้ด้วยความที่ว่าเพิ่งเห็นข้างในแบบชัดๆใกล้ๆว่าลูกตานางเป็นอย่างนี้ หุ่นยนต์สินะ
アリスはキボトスに
อ่ะริสึคิดว่าคิวทอสมีเวทมนต์อยู่จริง
魔法がないとは思えません。
<laughs> เปิดเจอ <laughs> เอาเฮ้
魔法は存在しています。
เวทมนต์มีอยู่จริงนะคุณครู
だって先生は今アリスを幸せにしてくれましたから。
ตอนนี้นะ คุณครูทำให้อลิสึมีความสุขมากๆเลยอะค่ะ
ゲームが面白い理由は、
เหตุผลที่อลิสึชอบเล่นเกมนั้นเพราะโลกของเกมมีความงดงามของโลกใบนี้อยู่
そこに世界の美しさが込められているから。これは先生を通じて分かったことです。
หนูได้เรียนรู้เรื่องนี้มาจากคุณครู เอเหมือนจะ <laughs> กูได้แต่ตามหน้าอึ้มทำไมอลิสึเหมือนจะรู้อะไรบางอย่างกับกู
ゲームも猫も友達も、そして
ทั้งการเล่นเกมทั้งแมวน้อยเพื่อนๆและก็ช่วงเวลานี้นะคะ
今この瞬間も、この世界には美しいものがたくさんあります。
โลกใบนี้เต็มไปด้วยความงดงามนะคะ โอ้ยลูก
アリスはもっと知りたいです。
อลิสึอยากเรียนรู้สิ่งต่างๆให้มากกว่านี้
先生と一緒に
ไปพร้อมกับคุณครูนะคะ
この世界のことはもっと学びたいです。
อลิสึอยากเรียนรู้ โลกใบนี้ให้มากกว่าเดิมนะคะ เอาเหอะนางเป็นหุ่นยนต์ คุณครูพูดคุยกับเรื่อง RPG เกม RPG ต่างๆกับอลิสึจนดึก ได้แล้วโว้ย Hell yeah ทำไมถึงที่ดันเจียนถึงมีกล่องสมบัติได้นะถ้าเปิดกล่องสมบัติจะได้ทีมหรือเปล่าคะหรือว่ามีใครเอาไว้ไว้นั้นกันนะ ถึงจะไม่รู้ว่าเป็นใครก็เถอะแต่ดูเป็นคนที่ใจดีจังเลยอลิสึเองอยากเจอคนแบบนั้นน่ะ จู้จู้ <laughs> ขอบคุณค่ะคุณครู จบเนื้อเรื่องสายใยเก็บของก่อน เซเลนิเพอร์มานี ธรรมะไม่ยุ่งมุ่งไปเป็นไอดอลให้เสียงภาษาไทยโดย SeMikaEn ดูได้แล้วนะจ๊ะคนดูที่น่ารักของผม ซัดจังอยากซัดหน้าคุณ เปลี่ยนจากซัดจังมาเป็นอาริสึอาริสึเพิ่งเวล60เอง ที่จริงอยากจะเล่นเนื้อเรื่องต่อว้าวนี่มันว้าวขอรูปหัวแมวก่อนแป๊บนึงคนดูวายอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเซริกะโอ้ยเซริกะนี่มันแฟนผมเชียดๆกลับหลัง นึกถึงเนื้อเรื่องสมัยตอนที่เล่น อันนี้เลย โอเคก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเนื้อเรื่องสายใยของเทนโดอริสึ เจ้าของฉายาสิริคิโวทอส ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยหรือว่าเล่นแล้วไม่ถูกใจคนดูก็ ขอโทษทีนะจ๊ะก็กลับมาละหลังจากที่ห่างหายไปนานสำหรับเนื้อเรื่องสายใย ดีค่าหนึ่งทุกคนกว่าจะได้ดูก็นู่นน่ะหลังจากที่คลิปอีเวนต์ ธรรมะไม่ยุ่งมุ่งจะเป็นไอดอลจบอะนั่นแหละคือจะทุกคนจะได้ดู ทั้ง part 1แล้วก็ part 2ด้วยนะครับ แล้วก็ไหนๆก็ ID นี้ครบรอบ1ปีแล้วก็ ครับ <laughs> ไม่มีอะไรจะพูดอะคือมัน ผูกพันกับเกมเนี้ยเข้าใจปะคือแบบผมเล่นเกมนี้มานาน แล้วก็มันใช้เวลา1ปีทำให้ผมรู้จักใครหลายคนทั้งท่านเกลือทั้งท่านมันปูด้วยอะไรด้วย ผูกพันแฮะ1ปีแล้วเนาะโอ้1ปีผ่านไปไวจริงๆ ตั้งแต่ผม เล่นเกมนี้ตั้งแต่ผม เวิร์กช็อปปี1ขึ้นปี2จนตอนนี้ผมมาปี2ขึ้นปี3แล้ว อีก1ปีก็นั่นแหละอย่างที่คนทราบกัน ครับผมวันนี้ก็คงต้องลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนเลิกเศร้าครับเลิกเศร้า <laughs> ลาไปก่อนครับ